ในขณะที่ในพื้นที่ภาคใต้เองเจ้าหน้าที่ก็ยังคงมาตรการคุมเข้มนะครับป้องกันการก่อเหตุในช่วงเดือนสถาปนา บี อาร์ เอ็น โดยที่จังหวัดยะลาเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยก็ยังคงเฝ้าระวังมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดยานพาหนะรวมไปถึงบุคคลเป้าหมายอย่างเข้มงวด ในช่วงวันครบรอบวันสถาปนากลุ่ม บี อาร์ เอ็น นอกจากนี้ก็ยังได้ขอความร่วมมือกับประชาชนนะครับให้ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วย โดยที่แหล่งข่าวทางด้านความมั่นคงระบุนะครับว่าในวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้จะมีการประชุมใหญ่ของแกนนำในระดับสั่งการที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เมืองโกตาบารูรัฐกลันตันประเทศมาเลเซีย แล้วก็ในช่วงปิดภาคเรียนก็จะมีการฝึกการใช้อาวุธให้กับกลุ่มเยาวชนรวมไปถึงกลุ่มเปิร์มูดอบารูจำนวน สี่ร้อย คนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ สำหรับกลุ่มเปอร์มูดอบารูนะครับถ้าจำกันได้ก็จะเป็นกลุ่มแนวร่วมรุ่นใหม่ของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบที่ถูกฝึกฝนเพื่อที่จะมาทดแทนกำลังหน่วย อาร์ เค เค ที่บางส่วนนั้นก็ถูกจับกลุ่มแล้วก็บางส่วนก็ได้ถูกเจ้าหน้าที่สังหารแหล่งข่าวระบุด้วยนะครับว่าในช่วงกลางเดือนเมษายนนี้กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบจะมีการก่อเหตุร้ายครั้งใหญ่ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่วนที่ปัตตานีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง ก็ได้ร่วมรับมอบตัวนายดอเลาะกะโดนะครับอายุ สี่สิบสอง ปี ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมกันก่อการร้ายร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเพื่อที่จะต่อสู้คดีแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นหรือว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกสามรายก็คือนายอาลียะบือแนนายอับดุลเลาะมือยาและนายมูฮัมหมัดบือราเฮงที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยก่อความไม่สงบก็ได้มีการติดต่อกับผู้นำชุมชนเพื่อที่จะขอมอบตัวแสดงความบริสุทธิ์ใจเช่นเดียวกันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ไม่สงบสร้างสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ครับ